ท่านผู้ชมฟังเรื่องที่ผมพูดให้ฟังดีๆแล้วท่านผู้ชมจะอาจจะเศร้าโศกสลดถึงความบัดซบของระบบบ้านเมืองเราที่นักการเมืองไม่รู้หน้าที่ตัวเองว่าตัวเองเข้ามาเพื่อรับใช้ประชาชนที่ผมพูดนั้นคือเรื่องของอุบัติเหตุรางนำไฟฟ้าเขาเรียก conductor rail รางนี้เป็นรางจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูร่วงจากทางวิ่งลงพื้นถนนเกี่ยวสายไฟบริเวณหน้าตลาดชลประทานอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจนทรัพย์สินประชาชนได้รับความเสียหายเรื่องที่เกี่ยวความปลอดภัยชีวิตความอยู่ประชาชน พวกคุณเงียบกริบไม่รู้ว่าเงินมันทับตัวจนกระทั่งหายใจไม่ออกหรือเปล่าเลยพูดไม่ได้ยังไม่นับสื่ออีกหลายๆเจ้ากลัวเจ้าสัวจะตัดสปอนเซอร์เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากๆไม่ออกมาเรียกร้องความปลอดภัยตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลการก่อสร้างการบริหารจัดการรถไฟฟ้าโมโนเรลทั้งสองสายสายสีชมพูและสายสีส้มที่เกิดอุบัติเหตุด้านความปลอดภัยซ้อนๆกันเพราะความช่วยตอบผมมาทีสิ